เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับ โอ้โหใสสวยเลยนะครับ กัดใครไม่กัดนะครับ กัดเจ้า กัดมันนะครับหางตุ่มนะของค่าย ยู เอส เอ นะครับของนาโอ๊ตนะใสสวยเลยตามมากัดถึงนี่เลยนะครับเหยื่อป้อมๆแบบนี้นะครับสับน้ำทีเรียกปลาดีนะครับกัดนะครับเต็มคำนะเห็นไหมเข้าตรงนี้เลยนะครับดวงเบ็ดนะครับวัดเป็นติดนะกัดดีมากนะเจ้าหางตุ่มนะได้ตั้งห้าตัวนะแถมดวงเบ็ดด้วยนะเหยื่อแล้วเหยื่อเป็นเหยื่อยางเนื้อแน่นนะครับยางแน่นยางเหนียวนะขาดยากด้วยนะครับปากฉีกยากด้วยนะครับเหยื่อตัวนี้คุ้มมากนะราคาแค่หลักสิบเท่านั้นนะครับแถมดวงเบ็ดนะครับได้ตั้งห้าตัวนะตีใต้น้ำผิวน้ำก็ได้นะครับเห็นไหมเดี๋ยวจะเปตะกร้าไว้ให้นะครับหลอกเป็นหลอกวูบูคโน่นะครับไข่วูบนะตัวนี้จะปล่อยกลับนะครับได้หลายตัวแล้วครับวันนี้ไปลุ้นกันครับ